It's the new Premier League season. You gotta be ready. This is new faces, latest drip.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกับเทพมายสายเต็งเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ สิบ ครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับสิงห์บลูเชลซี แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ สถานการณ์เจ้าบ้านฤดูกาลนี้ครับ เกมในลีกยังอยู่กลางตารางครับ แข่งขันไป เก้า นัดมีเพียง สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้น เกมนี้จะยังคงใช้รุดฟนิตลอยคุมทีมไปอีกเกมครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคย มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ยังคงใช้อังเดโอนาน่า แผงกองหลังเริ่มที่แบ็กซ้ายครับ น่าจะส่งเดียโก้ดาโลลงครับ ส่วนทางด้านแบ็กขวาเป็นมัตซาอุย คู่เซนเตอร์ฮาฟครับจะเป็นทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสครับยืนคู่กับทางด้านมาติสเดลิก ปราการหลังชาวดัตช์ครับ ด้านกองกลางสองคนครับเป็นสองตัวเก๋าอย่างคริสเตียนอิริกเซน เกมนี้จะยืนคุมเกมตรงกลางร่วมกับคาซิมิโร่ครับที่เริ่มกลับมาฟอร์มดีอีกครั้ง มาที่แผงแนวรุกกันบ้างครับริมเส้นฝั่งซ้ายจะเลือกส่งกานาโชเป็นตัวจริง แล้วให้ทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดลงไปเล่นทางขวาครับ หรืออาจจะใช้เป็นทางด้านอามัดครับที่เพิ่งหายเจ็บพร้อมกับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้ง ตรงกลางเป็นกัปตันทีมบูโน่ เฟอร์นันเดสครับและกองหน้าเป็นลามุดฮอยลุน ส่วนผู้มาเยือนเชลซีนั้นมี สิบเจ็ด คะแนนครับอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางในตอนนี้คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้มาเลสกามีผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ส่วนแผนก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นโรเบิร์ตซานเชส แผงแบ็กโฟเป็นชุดหลักครับเริ่มที่แบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยาส่วนแบ็กขวาเกมนี้น่าจะเลือกส่งลิสเจมเป็นตัวจริงครับ คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟครับเป็นทางด้านรีวายโควิลครับจับคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่า ขยับกันมาที่ตำแหน่งกองกลางกันครับ ยังคงใช้ตัวเดิมครับเป็นมอยเซสกาเซโดครับคุมเกมร่วมกับกัปตันทีมอย่างเอนโซฟ r นันเดส สามผู้เล่นในแดนบนครับเริ่มที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นจาดอนซานโชที่จะกลับไปเยือนถิ่นเก่าอีกครั้ง ฝั่งขวาเป็นมาดูเอเก้และตรงกลางเป็นโคพาเมอร์ครับตัวสำคัญที่สุดของทีมในตอนนี้ ที่คอยทำหน้าที่ทำเกมตรงกลางครับและสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างนิโคลัสเจสสันในการล่าตาข่าย มาดู ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เริ่มกันที่เกมในลีกครับบุกไปเสมอแอสตันวิลล่ามา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ จากนั้นเปิดบ้านเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ครับ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนในเกมยูโรปาลีกครับบุกไปแบ่งแต้มกับเฟเนบาเช่มา หนึ่งหนึ่ง กลับมาเล่นในลีกครับบุกไปพ่ายเวสต์แฮมในช่วงนาทีบาปครับ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดบอลคาราบาวครับถล่มเลสเตอร์ไป ห้า ประตูต่อ สอง มาฝั่งทางด้านสิงห์บลูเชลซีกันบ้างครับทีมเยือนครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งมาเหมือนกันครับ เริ่มที่ในลีกครับเปิดบ้านเสมอกับ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นบุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับแพ้ไปอีกสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกครับบุกไปถล่มพานาธิไนกอสสี่ประตูต่อหนึ่งครับกลับมาเล่นในลีกอีกครั้งเปิดบ้านเฉือนชนะนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อหนึ่งและนัดล่าสุดในเกมคาราบาวครับเจอนิวคาสเซิลต่อเนื่องครับแต่เกมนี้แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ มองความพร้อมในเกมนี้กันบ้างครับทั้งคู่เพิ่งลงเล่นในบอลถ้วยคาราบาวมาทั้งคู่แมนยูเน้นส่งตัวจริงเป็นหลักครับต่างจากเชลซีที่มีการ rotation ผู้เล่นเกือบทั้งทีมเพื่อเก็บตัวหลักไว้เล่นในเกมนี้โดยเฉพาะ หลังจากแต่งตั้งรุดฟานิตลอยขึ้นมาคุมทีมเหมือนปลุกผีขึ้นมาจากหลุมอีกครั้งครับนักเตะดูมีความกระตือรือร้นมากขึ้นทำผลงานได้ดีขึ้นผิดหูผิดตาส่วนเชลซีนั้นเพิ่งแพ้มาเกมล่าสุดแต่ก็น่าจะเข้าใจได้ครับเพราะพวกเขาพักตัวเกือบทั้งทีมทำให้เกมนี้ไม่น่ามีผลทางด้านจิตใจครับ คู่นี้เจอกันทีไรยิงกันถล่มทลายครับได้ลุ้นกันตลอดเวลา เทพไม้สายเต็งมองว่าคู่นี้สูสีกันมากครับออกได้ถึงสามหน้าเลยขอให้บอลเปลี่ยนโค้ชครับเชื่อว่ารุดฟานิตลอยมีของดีพาแมนยูเก็บสามแต้มได้ในบ้าน ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่องานครับสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ